ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ
Kita sekarang so ada pasangan baru.
สวัสดีเพื่อนๆดีนะล็อกทุกคนเลยครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับซึ่งภายในวันนี้นะครับผมจะบอกเทคนิคนะครับในการฟาร์มสัตว์หางครับยังไงนะครับให้เลเวลสัตว์หางของเราเนี่ยขึ้นแบบเร็วที่สุดนะครับเลเวลขึ้นแบบจนตันแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ก่อนจะไปรับชมเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมกันก่อนเลยแล้วกันและอย่าลืมนะครับกดกริ่งกุ้งกิ้งของแก้วกันด้วยเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้มาทันเม้นแรกกันเนี่ยก่อนใครเลย สำหรับเทคนิคที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับผมต้องขอบอกต้นคลิปตรงนี้เลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้โปรแกรมแฮกโปรแกรมโกงอะไรนะครับแต่เป็นวิธีที่ฟาร์มเลเวลสัตว์หางเนี่ยเร็วพอๆกันนะครับแต่อาจจะช้ากว่าแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงนะครับมันก็ต้องช้ากว่าแน่นอนนะครับอ่ะซึ่งเทคนิคที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับผมขอแยกออกเป็นสองรูปแบบนะครับนั่นคือเล่นแบบเป็นปาร์ตี้นะครับหรือเล่นแบบเป็นกลุ่มที่มีเพื่อนนะครับกับเล่นสายโซโล่นะครับอ่ะซึ่งผมนะครับจะสอนสำหรับใครที่เล่นสายโซโล่ก่อนเลยนะครับว่าเราจะฟาร์มเลเวลสัตว์หางยังไงครับให้เลเวลเนี่ยขึ้นได้เร็วๆนะครับวิธีแรกนะครับเป็นวิธีที่ skill ไม่มี cooldown นะครับจะเรียกว่า bug ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเรียก bug ได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเงื่อนไขในการที่เพื่อนๆนะครับจะใช้ skill แบบไม่มี cooldown ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับต้องมีเลเวลสัตว์หางเนี่ยที่ค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับมากแค่ไหนให้เพื่อนๆนะครับลองเช็คดูว่าเราเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นโหมดบ้าคลั่งได้หรือยังนะครับอ่ะโดยการแปลงร่างไปครับ อ่ะเห็นไหมครับนี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับอ่าพอเพื่อนๆนะครับกด Z อีกทีนึงนะครับแล้วกดเลขสองนะครับอ่าหรือเป็นขั้นที่สองนะครับให้กดไปเรื่อยๆเลยครับกดไปเรื่อยๆนะครับจนเพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งแบบนี้ครับซึ่งร่างโหมดบ้าคลั่งนี้เองนะครับที่เราจะใช้ skill แบบไม่มี cooldown นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะทำยังไงนะครับให้ skill แบบไม่มี cooldown นะครับให้เรานะครับกด Z นะครับแล้วก็กดทับร่างที่เราเป็นบ้าคลั่งอีกทีหนึ่งนึกออกไหมคือเราแปลงร่างแบบนี้ครับแปลงร่างเรื่อยๆครับแปลงร่างที่มันเป็นโหมดบ้าคลั่งแบบนี้ครับซ้ำไปเรื่อยๆนะครับซ้ำไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เลยครับอ่าเห็นไหมนี่คือการแปลงร่างซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมเพื่อนซ้ำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับเลเวลสัตว์หางเราเนี่ยก็จะขึ้นด้วยนะครับอ่านี่นี่คือวิธีแรกนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่แบบมาถึงจุดนี้ได้นะครับค่อนข้างยากพอสมควรเพราะงั้นมีน้อยคนนะครับที่เป็นเอ่อโหมดบ้าคลั่งได้นะครับอ่าใครที่มีโหมดบ้าคลั่งนะครับก็ใช้วิธีนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นสายโซโล่นะแต่ถ้าใครนะครับที่แบบว่าเล่นสายโซโล่แล้วยังไม่มีโหมดบ้าคลั่งนะครับเทคนิคที่ผมแนะนำนะครับเอาแบบแนะนำจริงๆเลยนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือการทำ quest สีเขียวนะครับทั่วไปเลยครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับว่าผมเนี่ยจะทำยังไงให้แบบว่ามันทำ quest สีเขียวได้เร็วๆนะครับขออนุญาตจัด skill สักครู่นะครับ เอาเป็น skill ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะสอง skill พอแล้วกันดูนะครับผมรับ quest นะครับ อ่ะรับ quest ไปครับ โอเคเอาผมลืมเอา skill หมอกเอา skill หมอกใส่ตัวนี้นะครับอ่าดูนะผมจะโอ้โหไกลเกินไกลเกินจะทันไหมเนี่ยดูนะครับผมจะทำ quest แบบเร็วๆนะครับอ่าดูเทคนิคก็ทั่วไปครับก็คือเดินไปทั่วไปเลยครับใครมี skill blink ใครมี skill บินก็ลองใช้ดูได้ครับอันนี้ผมใช้ skill ดาบแล้วกัน นี่ skill ดาบ blink มานะครับอ่าไอ้จ้ะโดดอีกหนึ่ง step ครับดูนะครับฟาร์มนะครับ combo นะครับปึ๊บ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกครับเพื่อนๆดูนะครับผมฟาร์ม ผมจะพยายามใช้เวลาแบบให้น้อยที่สุดนะครับนี่เห็นไหมน้อยที่สุดน้อยที่สุดอ่าเห็นไหมฟาร์มเสร็จแล้วครับแป๊บเดียวครับแล้วทีนี้นะครับ reset ตัวเองเลยครับ reset ตัวเองกลับหมู่บ้านเลยครับนี่คือวิธีสำหรับใครที่เล่นสายโซโล่นะครับแล้วยังไม่มีโหมดบ้าคลั่งนะครับอ่ะให้ใช้เทคนิคนี้ไปก่อนนะครับเออนี่เห็นไหมแล้วก็รับ quest เลยครับรับ quest ใหม่เลยครับ นี่ครับนี่คือวิธีสำหรับสายโซโล่นะครับนี่เห็นไหมรับ quest แบบนี้เลยครับนี่คือวิธีที่เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่ถูกต้องด้วยนะครับเออนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลองใช้เทคนิคนี้ดูนะก็ถือว่าเป็นการฟาร์มสัตว์หางที่เร็วเหมือนกันนะครับ สำหรับเทคนิคกับเพื่อนนะครับฟาร์มเลเวลสัตว์หางยังไงให้แบบเร็วที่สุดนะครับผมต้องขอบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่าเล่นกับเพื่อนยังไงให้เลเวลเร็วที่สุดเนี่ยก็คือการเป็นปิงครับเพื่อนๆ <laughs> คือจะเร็วเอาแบบเร็วจริงๆเลยนะครับคือเป็นปิงในปาร์ตี้เนี่ยคือวิธีนี้ครับเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้วนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปเป็นปิงแบบที่ผมบอกนะครับผมต้องขอให้หมายเหตุการเป็นปิงก่อนเลยนะครับว่าการที่เราจะไปเป็นปิงหรือไปเล่นกับคนอื่นแล้วไปเป็นปิงในปาร์ตี้นะครับทำไมกูต้องพูดปิงหลายครั้งจังวะผมนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับเล่นกับเพื่อนนะครับที่แบบเราสนิทนะครับแล้วเขาเนี่ยพร้อมที่จะแบกเรานะครับคือถ้าเราไปเป็นปิงในปาร์ตี้คนอื่นนะครับแล้วคือแบบเขาไม่ได้สนิทกับเราอ่ะนึกออกไหมเราอาจจะเป็นคนที่แบบดูน่าเกลียดเลยนะครับแนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อนนะครับที่สนิทอ่ะแล้วเขาพร้อมจะแบกเราด้วยนะครับคือถ้าสนิทแต่เขาไม่พร้อมที่จะแบกเรานะครับแล้วเราไปเป็นปิงก็เนี่ยจากเพื่อนสนิทนะครับอาจจะเป็นเพื่อนไม่สนิทเลยก็ได้นะครับเพราะงั้นดูด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะแบกเราหรือเปล่านะหรืออีกเทคนิคนึงครับที่ดูเป็นปิงแล้วไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับนั่นก็คือจ้างคนอื่นนะครับเขามาเล่นกับเรานึกออกไหมจ้างคนอื่นเขาแบบมาคอยอยู่ในปาร์ตี้คอยรับ quest ให้เราคอยเดิน quest ให้เรานะครับแล้วเราก็เป็นปิงเขาเนี่ยเออวิธีนี้ผมมองว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเราเนี่ยก็มีค่าตอบแทนให้เขานะครับอาจจะชั่วโมงละสิบบาทชั่วโมงละยี่สิบบาทก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะให้ค่าตอบแทนเขาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเขาเนี่ยก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับคอยมาแบกเราฟรีๆด้วยเนาะแต่ผมเชื่อว่าคนที่แบบคอยแบกเราฟรีๆนะครับก็ยังมีอยู่จริงอาจจะเป็นเพื่อนแท้หรือแบบคนที่แบบไม่ใช่เพื่อนเรานะครับแต่เขาพร้อมที่จะแบกเราเนี่ยก็มีอยู่นะครับลองหาดูนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับแบบว่าไปอ้อนวอนให้เขามาเล่นกับเรานะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่แบบจะมีเวลาว่างเล่นกับเราเนาะพอเพื่อนๆทุกคนนะครับหาเพื่อนเล่นในปาร์ตี้ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเอ่อเพื่อนสนิทมาเล่นกับเรานะครับหรือเราจ้างมาแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆควรจะมีต่อไปเลยนะครับก็คือมีเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ สามถึงสี่ คนขึ้นไปนะครับก็คือเต็มสูงสุดสี่คนเลยยิ่งดีนะครับเพราะว่าเรานะครับจะทำหน้าที่ปิงเนื้อไหมคนนึงรับ quest คนนึงเดิน quest ให้เรานะครับแล้วเราจะเป็นปิงยังไงนะครับให้ได้แบบเอ่อเลเวลเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราอยู่ในปาร์ตี้เฉยนะครับเราได้เลเวลแล้วเราได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วนะครับแต่ถ้าเราตีขอนไม้เนี่ยเลเวลสัตว์หางของเรานะครับก็จะขึ้นเร็วไปอีกนะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะแปลงร่างเป็นสัตว์หางใช่ไหม นะครับอ่าผมก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี จาก quest นะครับเออก็คือเราเป็นปิงนะครับก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี จาก quest ด้วยนะครับตีขอนไม้ไปด้วยนะครับเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบว่าแปลงร่างเป็นโหมดบ้าคลั่งได้แล้วนะครับก็ใช้ skill โหมดบ้าคลั่งนะครับที่ผมสอนเอ่อไปช่วงต้นคลิปเลยนะครับที่แบบว่าสายโซโล่ก็ทำได้นะครับนี่ก็คือทำแบบนี้ครับคำรามไปเรื่อยๆนะครับนี่เพื่อนๆจะได้ อี เอ็กซ์ พี แบบขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะครับก็คือ อี เอ็กซ์ พี จาก quest นะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี จากการใช้ skill ไม่มี cooldown ตัวตัวเพื่อนๆนะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี สองเท่าเลยนะครับก็คือได้ อี เอ็กซ์ พี จาก quest นะครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี จากใช้ skill ไม่มี cooldown ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมคือได้เรื่อยๆเลยนะครับอ่านี่ นี่นะครับก็จะเป็นเทคนิคในการฟาร์มสัตว์หางนะครับยังไงให้แบบเลเวลขึ้นเร็วที่สุดนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายโซโล่นะครับแล้วก็สายปาร์ตี้นะครับผม สำหรับเทคนิคในการฟาร์มเลเวลสัตว์หางยังไงนะครับให้ขึ้นแบบเร็วที่สุดเนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย